ถ้าคุณอยากไว้ผมยาวโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ไม่ต้องดูแลเยอะ และที่สำคัญเลยคือไม่ใช่เวลานานมากจนเกินไป เพราะหลายๆคนก็เคยเจอกับปัญหาพอเมื่อเวลาที่คุณพยายามอยากจะไว้ผมยาวพอผ่านไปสัก 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยผมของคุณก็รกจนคุณทนไม่ไหว แค่ตามสิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้ และผมสัญญาเลยว่าผมเนี่ยจะช่วยให้คุณผ่านช่วง awkward phase และมีทรงผมที่คุณต้องการ ทรงผมที่คุณใฝ่ฝันมาตลอดชีวิตของคุณ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอรีบบอกก่อนเลยว่าไอ้ความเชื่อที่ว่าคุณต้องตัดผมบ่อยๆ เพื่อให้ผมของคุณยาวเร็วขึ้นเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่ผิด เพราะในความเป็นจริงเนี่ยเส้นผมของคุณมันยาวมาจากรากผมเพราะงั้นไม่ว่าคุณจะตัดบ่อยแค่ไหนเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลให้ผมตรงนั้นเนี่ยมันยาวเร็วขึ้น แต่สิ่งที่จะช่วยคุณเลยก็คือการเตรียมตัวไว้ผมยาว คือถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณบอกเฮ้ยคุณอยากมีผมยาว แล้วเราไม่สนเราก็แค่ปล่อยยาวไปเลย โดยที่ไม่ได้สนใจ เพราะคุณทำงานที่บ้าน หรือว่าคุณอาจจะมีอาชีพอิสระ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณไม่ต้องทำงานบริษัท ไม่ต้องแบบดูห่วงภาพลักษณ์อะไรมากมายเนี่ย อันเนี้ยมันก็ไม่เป็นไรเลย แต่ก็มีอีกหลาย ๆ คนที่ยังทำงานบริษัทแล้วในบริษัทเนี่ยก็ต้องการภาพลักษณ์ให้มันดูดีดูสะอาดดูเกลี้ยงเกลาถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มาควบคุมทรงผมแล้ว แต่คุณก็ยังต้องดูดีเวลาที่ไปเจอลูกค้าเอ่ยไปออกงานเอ่ยไปขึ้นเวทีไปแส เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเตรียมตัวทรงผมกันก่อน คือถ้าเกิดผมของคุณอยู่ประมาณของผมอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้ตัดเป็น texture crop French crop mid fade taper fade อะไรประมาณเนี้ยเพราะทรงผมพวกเนี้ยมันจะมีด้านบนที่ยาวและด้านข้างที่สั้น นั่นหมายความว่าด้านบนเนี่ยระหว่างที่คุณไว้ไป 1-2 เดือนเนี่ยมันก็ค่อยๆ ยาวไปเรื่อยๆ ส่วนด้านข้างเนี่ยมันก็จะยังไม่ยาวมากจนเกินไป นั่นหมายความว่าระยะเวลาการไว้ของคุณเนี่ย let's say เป้าหมายของคุณคือไว้ผมยาว โดยผมของคุณเนี่ยจะไว้เวลาประมาณ 6 เดือนเนี่ยในช่วง 1-3 เดือนแรกเนี่ยผมด้านข้างคุณยังดูดี เมื่อเทียบกับถ้าเกิดว่าคุณไถ skinhead ไปเลย หรือว่าไถแบบทรงธรรมดาธรรมดา อย่างพวกรองทรงไว้ขอบ หรือว่าทรงนักเรียนอะไรแบบนี้อ่ะสมมติ extreme เลยนะ ถ้าเกิดทรงพวกนั้นอ่ะเวลาที่คุณไว้ไปแล้วเนี่ยด้านข้างกับด้านบนเนี่ยมันจะยาวใกล้เคียงกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่มายมันก็ไม่เป็นปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะดูดีอยู่ในช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าการที่คุณเริ่มจากการที่คุณตัดผมด้านข้างให้มันสั้นกว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดี เพราะมันจะไม่ทำให้ผมของคุณเนี่ยดูกลมไปตลอด 6 เดือนนี้ อย่างที่ 2 เลือกเป้าหมายให้ชัดเจน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจำเป็นต้องเลือกเป้าหมายให้มันชัดเจน การไว้ผมยาวก็เช่นเดียวกัน คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยทรงผมที่คุณต้องการเนี่ยมันแบบไหน คือคุณต้องการแบบคริส เฮมเวิร์ธในตอหรือว่าเจสันโมมัวในอัลควาแมนหรือคุณต้องการแบบทิโมเต้ชาลาเม่ผมมั่นใจว่าผมพูดชื่อเขาผิดแน่ๆพอเมื่อคุณรู้แล้วเนี่ยคุณก็จะมีกำลังใจ คุณก็จะมาคาดเดาได้แล้วว่าอ๋อโอเค การไว้ผมประมาณเนี้ยมันจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะ แล้วนี่เข้าเดือนที่ 4 แล้ว แค่คุณอดทนเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้ว แล้วเดือนที่ 6 เนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่คุณต้องการแล้ว มันก็เป็นเป้าหมายของคุณ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่อยากที่จะยอมแพ้นะ เราพอที่จะเห็นเป้าหมายแล้วว่าเอออ่ะอีก 2 เดือนเนี่ยทนหน่อย ตอนนี้มันอาจจะดูไม่ดี แต่ว่าเราพยายามเซ็ตเราพยายามใส่นู่นใส่นี่หาอุปกรณ์อะไรมาใส่ให้มันดูดี ซึ่งนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับหมวกอย่างที่คาดผม หมวกเนี่ยผมก็เพิ่งทำคลิปไปก็ฝากไปกดดูกันด้วยแล้วกันนะครับ วิธีเลือกหมวกให้มันเข้ากับโครงหน้าของคุณ เข้ากับสไตล์การแต่งตัวของคุณ ข้อที่ 3 ดูแลหนังศีรษะของคุณ โดยเฉพาะยิ่งการนวดหนังศีรษะของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย เพราะมันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด นอกจากนี้การที่คุณได้ดูแลหนังศีรษะของคุณเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเห็นปัญหา เมื่อไหร่ที่คุณมีปัญหาเนี่ยหนึ่งสิ่งที่จะช่วยคุณได้เลยก็คือน้ำมันต่างๆ คือถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมสุขภาพของคุณดูปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นพิเศษเนี่ยแล้วคุณอยากโฟกัสที่ว่าเฮ้ยใช้น้ำมันบำรุงผมยาวอย่างเดียวเนี่ยผมแนะนำเลย 4 น้ำมันที่คุณสามารถหาซื้อได้ง่ายๆ โดยทั่วๆไปในท้องตลาด 1 Rosemary Oil ผมเคยแนะนำยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อเมลี่เป็นหนึ่งยี่ห้อเลยที่ดีมากๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างในวันนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วย 2 น้ำมัน argan oil 3 น้ำมันมะพร้าว และ 4 น้ำมันมะกอก พื้นฐานของมันก็คือการที่จะทำให้หนังศีรษะของคุณ เส้นผมของคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ปกติ หรือถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเนี่ยก็หาพวกน้ำมันหรือว่าสเปรย์ที่เขามีขายที่เขาปรุงที่เขาผลิตมา โดยเฉพาะที่ดูแลปัญหาต่างๆหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมได้ลองและอยากจะแนะนำเลยก็คือ Dove Amino Bond Repair คือตัวเนี้ยจะช่วยดูแลพันธะของผมของคุณ เอาอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเอาง่ายๆเลย เส้นผมของคนเราเนี่ยมันจะมี 3 ชั้น 1. เกล็ดผม 2. เนื้อผม และ 3. แกนผม และพันธะเนี่ยมันก็คือโครงสร้างภายในเส้นผมของคุณ และเมื่อที่โครงสร้างมันได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะยิ่งจากความร้อนจะเป็นจากการไดจากการหนีบจากการม้วน จากการที่ไม่ค่อยดูแล ซึ่งมันเป็นอะไรที่ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะ ใช้ได้ทั้งตอนผมหมาดๆหรือผมแห้งก็ได้
Nice.
ข้อที่ 4 แชมพูและ conditioner แชมพูกับ conditioner เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่คุณต้อง master เลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะไว้ผมยาว ซึ่งหลักๆ ถ้าเกิดว่าผมของคุณอยู่ในระดับปกติไม่มันไม่แห้งจนเกินไปเนี่ยผมแนะนำให้คุณสระผมด้วยแชมพูหนึ่งครั้ง แล้วเว้นไป 2 วัน แล้วก็สระด้วยแชมพูอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เว้นไป 2 วัน แต่ก็อย่าลืมว่ามันไม่ใช่กฎมันคือเกณฑ์เฉยๆ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ผมมัน หรือว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่ผมมัน การที่คุณสระ1วันแล้วเว้น 2 วันเนี่ยมันอาจจะทำให้ผมคุณดูมันจนเกินไป คุณก็จำเป็นต้องหา sweet spot ให้ได้ว่าแบบสระวันหนึ่งเว้นวันหนึ่งสระวันหนึ่งเว้นวันหนึ่งลองดูว่าแบบไหนมัน work สำหรับคุณ คือบางคนนะบอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนที่ผมมันมากๆครับ แต่ว่าผมสระแชมพูนี้แล้วเนี่ยยังไงผมมันก็จะมันอยู่ดี เพราะบางทีแชมพูที่คุณใช้เนี่ยมันอาจจะเป็นแชมพูสำหรับคนที่ผมแห้ง และมันอาจจะเป็นแชมพูที่เติมเต็มความชุ่มชื้นสุดๆ และผมแนะนำเลยลงทุนกับแชมพูดีๆหน่อย ตอนนี้เนี่ยคุณจำเป็นต้องรู้ว่าปัญหาของคุณคืออะไร คุณเป็นคนผมแห้ง คุณเป็นคนผมมัน คุณเป็นคนที่มีรังแค อย่างผมมีรังแคเนี่ยผมก็ต้องใช้แชมพูรังแค อย่างน้อยๆเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำแชมพูเจาะลึกกับการดูแลรังแคของผมแล้วกัน เพราะผมลองมาเยอะมากๆแล้ว และเชื่อเถอะไม่ใช่ทุกๆขวดที่มันจะได้ผลจริง ๆ บางขวดเนี่ยหนักกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำแต่ช่วงนี้เนี่ยมีอยู่หนึ่งยี่ห้อที่ผมซื้อใช้และซ้ำแล้วก็มีไว้ตลอดเวลา และแชมพูนั้นก็คือแชมพูของ Vichy คือมันไม่ได้กลิ่น ยาจ๋าๆและมันไม่ได้feeling แบบแห้งจัดๆ มันอยู่ในบริเวณที่กำลังดีสำหรับผมอะแต่ผมก็ไม่สามารถที่จะใช้วิชชี่ทุกครั้งที่ผมสระผมได้ เพราะมันจะเยอะจนเกินไป และอย่างที่ผมบอกไปตลอดอะไรที่มันเยอะจนเกินไป มันก็จะไม่ดี ผมก็จะคั่นด้วยแชมพูสูตรอ่อนโยน
หนึ่งแบรนด์ที่ผมได้ลองและชอบมากๆเลยก็คือแบรนด์ Curel
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องสระผมบ่อยๆสระผมทุกๆวัน อาจจะเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกๆวัน อาจจะเป็นคนที่ทำงานกับกลิ่น อาจจะอยู่ในห้องครัวทำอาหาร ผมแนะนำเลยนะครับ หาแชมพูสูตรอ่อนโยน คือแน่นอนอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดล้ำลึกดีท็อกอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ทำความสะอาดเพียงพอให้คุณใช้ชีวิตในแต่ละวันได้ แล้วก็ไม่ทำร้ายสุขภาพเส้นผมของคุณนะ ข้อที่ 5 การเล็มทรง แม้ว่าตอนต้นคลิปผมจะบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ควรที่จะตัดผม แล้วก็การตัดผมมันไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ย แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่สามารถที่จะเล็มผมของคุณได้เลยคือคุณมีด้วยกัน 2 ทางเลือกอะสมมติว่าเป้าหมายของคุณคือการไว้ผมยาวเนี่ยแล้วกว่าจะไปถึงนั้นคือ 10 เดือนแล้วกันอะเอาวะ 10 เดือนนี้เนี่ยกูจะไม่ตัดไม่แตะไม่ต้องไม่ทำอะไรผมเลยแล้วไว้ไปกั้นใจไปเอาไว้ถึง 10 เดือนนั้น คุณอาจจะถึงตั้งแต่เดือนที่ 8 เดือนที่ 9 แล้วก็ได้ แต่อีกทางหนึ่งที่คุณสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันก็คือ คุณอาจจะยอมเสียเวลาหน่อยอาจจะแบบ 10 เดือนเป๊ะๆ11 เดือน หรืออาจจะปีหนึ่งในช่วง 10 เดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะไปเล็มทุกๆ 2 เดือนทุกๆ 3 เดือน เก็บทรงบ้างเก็บพองบ้างเนี่ยมันอาจจะเสียเวลาไปบ้าง แต่ระหว่างทางเนี่ยคุณก็จะมีความสุขแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้น ซึ่งการเล็มเนี่ยสมมติหุ่นตัวนี้ผมเอาตัวนี้มาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ สมมติว่าคุณต้องการจะ wolf cut เนี่ยตรงเนี้ยคุณก็สามารถที่จะให้เขาเก็บเล็มๆได้ แล้วได้คุณคุยกับช่างเนี่ยคุณก็อาจจะเปิดรูปให้กับเขาดูอ๋อโอเคเนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะไว้ผมทรงนี้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะมาเล็มเก็บทรงนิดๆหน่อยๆให้มันเข้าทรง เพื่อที่จะไว้ผมทรงนี้เขาก็อาจจะเก็บข้างหูนิดหน่อยเก็บที่มันพองออกมา เพื่อที่คุณสามารถที่จะยังตอนนี้อ่ะ slick back ได้ สามารถที่จะเก็บทรงได้ สามารถที่จะเซตเป็น wolf cut สามารถที่จะเซตเป็นแบบว่าแสกกลางอะไรแบบเนี้ย
Nice.
โซเชียลมีเดียก็มีให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย คุณไม่จำเป็นต้องไปสุ่ม4สุ่ม5อีกต่อไปแล้ว ก็ลองเช็ค IG ของเขาดูก่อนก็ได้ว่าเฮ้ยร้านนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาตัดแบบไหน ถ้าเกิดว่าหน้า feed ของเขาหน้าโซเชียลของเขามีแต่skin fade นั่นก็มีโอกาสสูงที่เขาอาจจะไม่ได้ถนัดทรงผมที่มันยาว คุณก็อาจจะต้องหาร้านแบบว่าเกาหลีเกาหลีหน่อย แนวแบบว่าซาลอนนิดๆหรือว่าถนัดผมยาวหน่อยนั้นน่ะก็จะเหมาะกับคุณมากกว่า อย่างสุดท้ายอย่างที่ 6 เซ็ตผมเรียนรู้การเซ็ตผมเรียนรู้การอยู่กับทรงผมของคุณณปัจจุบันเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยอ่ะบอลมานี่ดิอ่ะกลับมากลับมาเพราะอย่างน้อยตอนนี้สมมติถ้าเกิดผมของคุณยาวเนี่ยคุณก็ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเรียนรู้การเซ็ตผมได้เฮ้ยเซ็ตให้มันดูแสกกลางเซ็ตให้มันดูเป็นแบบว่า curtain เซ็ตให้มันดูเซอร์เซอร์ดูเกาหลีหน่อยเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะยาวเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ยังดูดีดู presentable อ่ะหรือว่าคุณแบบเฮ้ยต้องการ look ดู tough หน่อย คือตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึง man bun เนี่ยแต่อย่างน้อยๆคุณก็สามารถที่จะเซตเป็น slick back เพื่อให้มันดูมีความแมนเพื่อให้มันดูมีความเท่มากยิ่งขึ้นเนี่ยคือบางคนตอนที่ผมสั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีผมรอนผมของคุณก็อาจจะตรงมากยิ่งขึ้น คุณก็ต้องเรียนรู้กับเส้นผมกับทรงผมของคุณใหม่ การไว้ผมยาวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณแค่ไม่ตัดผมแล้วหวังว่าให้มันดูดี และผมว่า 6 อย่างนี้เนี่ยก็เพียงพอในการที่จะช่วยคุณเนี่ยเตรียมตัวในการไว้ผมยาวของคุณในปี 2025 นี้แล้ว
I got you,
แล้วสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ลองกดไปดูกันได้นะครับทุกๆอย่างที่ผมพูดถึงในคลิปนี้เนี่ยก็อยู่ในตะกร้าแล้ว นอกจากคุณจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆที่ผมคัดมาให้แล้วเนี่ยคุณก็ยังช่วย support ช่องนี้กับเราอีกด้วย และอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าดูไปแล้วแล้วรู้สึกชอบหรือดูแล้วเป็นประโยชน์เนี่ยก็เลื่อนลงไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนมีวันที่ดี Good bye.